เอาให้กินเลยเหรอ ลงไปเลย ไข่มดแดง
กับข้าวหอมมะลิเนาะซื้อมัน
เอาหอมมะลิดิ
อืม
น้องก็ใส่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ตบหน่อยพี่น้องสุภูทุกคนนะครับสำหรับ มื้อนี้พี่น้องเบิดมือเลยนะครับบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้านะครับของบ้านสวนพี่น้องมีอย่างแน่เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เราจะไปกินข้าวน้ำนะครับเบิดมือเลยอีหลีพี่น้องเบิ่งชุดชุดทำงานตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วนะครับยังบ่ถ่ายคลิปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน นะครับความคืบหน้าตอนนี้พี่น้องกำลังเวทีก็กำลังลงนะครับผมกำลังตั้งเวทีนะครับ กำลังตั้งเวทีพี่น้องนะครับ ตั้งเวที นะครับ แล้วก็บ้านมันก็ ข้างในก็จัดเตรียมนะผมที่พระนั่งแล้วก็อะไรอีกมากมายนะพี่น้องจัดเตรียมพระนั่งมองพระนั่งนะครับ แล้วก็ นะครับ ยังไม่ลงตัวพี่น้องยังยังไม่ลงตัวนะผม เอฟ ซี อีก บางท่านก็กำลัง ยังเสริมสวยแบบพี่น้องครับ เสริมสวยก็มีนะผมกำลังเสริมสวย ครับ กำลังเสริมสวยนะผม เอฟ ซี แบบนั้นก็กำลังกินข้าวกินน้ำกันพี่น้องกำลังกินข้าวกินน้ำกันครับ กำลังกินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง อันนี้จะเป็นวง วงนี้ก็ข้าวกินน้ำพี่น้อง ทีมช่างนะครับผม อันนี้ก็ทีมช่างกำลังกินข้าวนะครับ ถ่ายคลิปครับเบิร์ดเบิร์ดมือพันถ่ายคลิปเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ถ่ายคลิปลงจังหวัดกัน
ค่ะ
นะครับ
กินข้าวด้วยพี่น้อง
อ๋อครับอันนี้อันนี้ทีมครอบตูมมาแต่งจัดไออะไรแม่
กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปทำงานต่อนะคะ
ทำงานไอ
งาน
มองพระนางเนาะ
คือตอนนี้น่ะเขาก็ขนของมาแล้วเหลือไอ พิธีสงฆ์แล้วก็ backdrop ถ่ายภาพ
ครับ
นะคะถ่ายภาพเป็น Opening House บ้านสวนนิลุย ชาแนล แต่ว่าประมาณ อีกประมาณสองชั่วโมงที่แล้วอยู่พี่น้องจะได้เห็น
อ๋อครับผม
พี่น้องกิน เออสองสามชั่วโมง
สองที่สองบ่
เอา ชั่วโมงเดียวบ่
สามปีหมด
สามสี่ชั่วโมง มาเด้อพี่น้องกินไก่ไข่มดแดง
ครับเดี๋ยวยังกินแน่นอนครับ
ขอบขอบคุณนะคะวันนี้ได้ ต้มปลาก้อยไข่มดแดงค่ะแล้วก็
ครับผม
ตำตำแจ่วเห็ดเฟืองค่ะพี่น้อง อยู่บ้านสวนนี่เพิ่นมีเห็ดเฟืองหลายเด้ เพิ่นก็เลยแบบเพิ่นกินตะแกงดูแลเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นหนึ่งเมนูใหม่ได้ได้ตำแจ่ว
ครับผมกินได้ไรครับกินได้ไร
ตำแจ่วนี่ตำแจ่วตำแจ่วนี่
ครับผมกินได้ไรครับกินได้ไร
มาค่ะ
โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ เดี๋ยวพาไปกินข้าวผมพากินข้าวกันพี่น้องครับยังไม่กินข้าวเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นอนซับหัวแรงนอนซับหัวแรงเอวบัน
งอแง เอลเอลเอลพี่น้องร้านเอล บริษัทคลิปเบิร์ดมือเลยนะครับเดี๋ยว อ๋อน้องไส้ถอยน้องไส้ถอยวะ มึงน้องไส้ปะ นะครับตอนนี้บรรยากาศบ้านสวนพี่น้องนะครับ ก็ ทำผมก็ทำว่าพี่น้องนะครับที่จอดรถจอดลาพี่น้องข้างหลังนะครับที่จอดรถจอดลานะครับอยู่ข้างหลังเลยนะครับอำนวยความสะดวกนะครับพี่น้อง เสียโอ๊ต เสียละน้องเสียละ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปไปให้ดังยังไง โอ้ย
ส่ งไป
อันนี้อันนี้ทีมเด็ก
ที่บ้านยังไงไหม
ทีมงานเด็กพี่น้อง
ครับผม
พี่เบ้าพี่ยังพี่เบ้า
ฮะ
พี่ยัง
หัวยัง
ช้ำบ่
ตัดคลิปครับตัดคลิปครับ
ถอนถอนครับผม
พ่อนพ่อนถ่ายคลิปเลยข่อยเบิดมือเลย เอาน้องชายข่อยไปใส่
เออพอเฮ็ดแนวกินแล้วบางหันนี่
เฮ็ดหัวหนูบ่
มันมาสุกกระเด็นมาก็สุกแล้ว
ได้หัวหนูฝากไอ้
บ่แล้วแล้วแล้วสงสัยไปหาลูกว่าสิไปหาลูกว่าซั่น
บอกบอกหามากิน เนี่ย
ย่างไปข้างหลังแล้วว่าซั่น
บอกมันมาหามากินเพียบอกพ่อพ่อถ่ายอยู่ ไม่ใช่วะ
โอ้เห็นหลัง
คุณพ่อนะครับผม คุณพ่อก็นั่งเล่นอยู่พี่น้องเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ มันหลายคนหลายน้องต่างคนต่างเหตุงานต่างคนต่างเหตุหน้าที่ตอนนี้ท่านลงตัวพี่น้องต่างคนต่างยากนะครับผมแม่ครัวก็ สุรหกพี่น้องนะครับคุณพ่อนอนเล่นโทรศัพท์นะครับ แม่ครัวมันก็เฮ็ดน้ำกินน้ำอยากกันนะพี่น้องเตรียมเขาเตรียมน้ำ คอนไว้ก็เฮ็ดไอเอซีไปนะผม เอฟ ซี ก็นี่รอนะผมพี่น้อง พรุ่งนี้แล้วนะผม นะครับจะถึงงาน นะผมขึ้นบ้านใหม่นะครับ มันสิได้ปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างพี่น้องไฟก็สิติดบ่แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็เบิดมือเลยท่านกินข้าวพี่น้องนะครับว่ากินข้าวเลยเบิดมือเลยนะครับ บ่อยบ่ทันใน อิหยังก่อนจะมากินข้าวแลงแต่ว่าเฮ็ดงานเบิดมือเลยบ่ทันได้พักนะครับ ตอนกลางวันเราก็จะเอาออกพี่น้องเต็นท์เขาจะเอาเต็นท์ออกหลังจากเที่ยงนะครับก็จะเอานี่ออกนะครับ ครับผมฟังนี่นะครับเป็นน้องไส้พี่น้องน้องไส้กับคุณพ่อนะผมน้องไส้เอาหนูมาจากบ้านพี่น้องเอามาขวดหนูสู่กินนะครับแล้วก็อาหารอีกหลายๆอย่างนะผมพี่น้องน้องไส้เป็นคนสู่กินเองนะครับ ยังไม่กิน น้องเนี่ย
ครับ
น้องไส้พี่น้องเอ็ดอันขวดหนูคุณปู
เดี๋ยว
ครับไปกินข้าวแรงกินข้าวแรง
แยก แยกมากพี่น้องครับ
มี
อันนี้เป็น ไอ
มัน
ไอต้มปลาพี่น้องต้มปลานะครับผมตัวนี้แล้วก็ ก้อยไข่มดแดงนะครับผมพี่น้อง ขวหนูครับตัวนี้เป็นขวหนู ไอออมแค้มปากพี่น้องนะครับ แล้วก็ต้มปลาตัวนี้ นะครับ กับคุณปูนะผมที่กินพร้อมกันนะครับกินข้าวพร้อมกันให้ดูนะครับผม ผมมีเวลาถ่ายคลิปเลยพี่น้องนะครับจนมาคำมืดตื่นตาพี่น้องนะครับเอาไปสิถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปเลยนะผมพี่น้องกินของแรงร่วมกันนะครับ ไหนคุณปู ใส่น้ำไม่น้ำกินอะไรไป
อย่างเรื่องน้องเดียว คือบนนั่นนั่นนั่นครับ
บอกแล้ว
มามามา
กำลังมา เออมีแล้วมีแล้วเด็กมีแล้วไม่รอดมีอยู่นั่นกินหน่อยกินเลยกินเลยกินเลย
เบิ่งอยู่บอกว่าได้มานั่งเลย
ไปเลยไปเลย ไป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  หุ่นที่ที่เขาไม่อยู่หุ่นหุ่นที่เขาน่ะ
มันปลอดภัย
ไปกินเลย
เออเออ
หุ่นที่เขาหุ่นมีอยู่ มามามา
แบ่งเอา
โอ้ แบบแซ่บ แบบแซ่บเป็นไงเรือไปนี่นั่นนี่
เอาไปกินกินยังบอกยังบอกยังบอกโอ้ยพี่เบา มันชัดเห็นบ่เนี่ย
บ้าว คอยยองแล้วมันมือ <laughs> มันลงให้คอยบ่ได้
เอาเลยเอาก่อนเดี๋ยวไป ล้างมือมา
ไปล้างมือไป
หลังมาเด้คอย
ล้างมือล้างเข้ามา
ไปถามยายตอมไปเขาเห็นเห็นที่เขามีเอาไปอีก
คนอีกอยู่
ไปถามไม่เจ้าหูเรื่องนอกจะไปถามจะไปถามบ่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง
มันตัวนี้มันเป็นยังไง
มาพี่น้องมากินของกันนะครับถือว่าโอกาสนี้กินข้าวเลยนะครับผมเพราะว่าถ่ายคลิปนะครับเพราะว่า ยากนะผมยากยากยากอีดีมือนี้เบิดมือด้วยและนะในหลังพี่น้องบ่มีเวลาถ่ายคลิปถือว่าเอาแบบนี้เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็บรรยากาศ รอบๆบ้านสวนมื้อนี้นะครับผมคือมีซ้ำนี้นะครับ มื้ออื่นอีกนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเตรียมกันเตรียมการเตรียมงานพี่น้องต่างคนต่างกินข้าวนะครับหลายวงกิน กินข้าวนะครับต่างคนแยกแยกกันกินข้าวนะครับ ขนหนูพี่น้องขนหนูนะครับเดี๋ยวไปกินกันเลยนะครับ ใส่เยอะๆเลย
ยังคอยยังคอย แป๊บแรกอะ หัวหนูมาก่อนเลยเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
เอา
กดเอาสิเดี๋ยว
อันนี้เขาเอิ้นว่าเสียยึก ขวดได้แวะมาไข่มดแดงซ้ำมึงว่าสิลงหนู
ไปใส่ไปเก็บแล้วอุ้ยบักใส่ไปใส่ว่าเอาบักแข้งผมใส่กันมา ลองเบิ้งคนว่า แข้งผมไม่ได้ใส่
พักใจมาทำยังไงไม่ได้
โมโหแล้ว
มึงถามกู เมื่อไรไปนั่นนี่ งามมางามเนี่ย
ผักไอ้ผักขมก็มีเลยอยู่นี่
นี่มันอยู่นี่มึงเอาอย่าง
นี่ผักขมกับบักไอ้อยู่ห่างกับบักไอ้ผักขม
พักใจแบบว่าพักงามเนี่ยอวดตัวอยู่ สองหมองผลมองหนึ่ง โอ้มึงไปทำไปเอื้องมา
บ่เสียหาย บ่ลืมกันบ่เลย
บ่ทำสองเฮียน ทำทำไปพังว่างเกีย มาไงบ่เนาะมันน้ำเนี่ยเนาะ น้ำเนี่ย
โอ้ย ยากมันยัง
เนี่ย กูเอาไม่เขามาต้มมันมัน
มันเกลือ
มันเกลือ
เดี๋ยวไม่เรียกเขา
โอ้ยอย่างเว้ย นี่เขาอย่างเว้ย
โอ้ยลองมึงเนี้ยนี่
โอ้
ถึกปอดมันบ่จักแล้ว
มันจะใคร
แค่มันยำปัดปัดอยู่
ถึกปอดมันบ่หัน อืมถูกปอดเนาะหันครับ
โอ้เขาห่อน
เขาทอนพี่น้อง
มันบอกเลยเขาห่อน
แต่ว่ากินบ่ค่อยดีเลยเลยย่างแล้วเดียว
ไม่มาละ
จบไหม
ย่างเลยเดียว อ่ะกินไป
เอาไปพูดแล้วพูดแล้ว
เอาคนละเอาแบ่งมาแทน
ย่างแล้วเดียววะ
โอ้ยทำเป็นกูเยอะดอกเออ
เอาให้ทีเดียวเอา ตรงไปเลย
อืม
ไข่หมูแดง
ก็ขอหอมมะลิเนาะซื้อมัน
เอาหอมมะลิดิ
อืม
มันก็ใส่เนาะ สวัสดี เอฟ ซี เสียจอบนะครับผม
ก็นี่เสียงเนี่ยเสียงง่ายจ่อ
โอ้เสียงดังกูคนน่ะ
เนี่ย
อืม
น้องน้องเขา
ดวงครับ
เดี๋ยวซิมเลยมาไป
อืม
ซิมเลยมาไป
ไม่ใส่มาใส่บักแข้งผม อืม
อาหารชั้นสูงหมด
แมน นี่ไว้กูแนว คือบุกข้างน้ำก็มี เมนูเมนูบ้านๆพี่น้องนะครับบ้านสวนเมนูบ้านๆมีทุกอย่าง มื้ออื่นก็มีโต๊ะจีนโต๊ะลาวก็มีเบิดนะครับมื้ออื่น
มีไพ่ จับกับพี่น้องเอ้ย
ยังเสียยัง
สมุนไพร
อืม ตะกี้ไปเลย
อืม
มากินข้าวกินข้าว
วันลูกชิ้นเสีย คือไพ
อะไรบ้าง
อืม นี่เนื้อมันนี่อ่ะ
เอาไปตัดให้เรา
นี่เนื้อนี่ เอา
คลิปอันมูเพิ่นกับไทย บรรยากาศบ้านสวนเยอะแยะพี่น้องนะครับ แล้วห้องไทยแบบ งานกับไทยไปได้มันแดดแห้งกลางเต็นท์กลางเต็นท์แห้งนอกมือเนาะ
หลาย
ไปเอาตัวไปเอาเต็นท์ยังกับมันแดดพี่น้องบ่มีอารมณ์ไทยแบบแดดเปี้ยงแม่งเขาแบกเล็กแบบยังมือเขาก็ดำมัน ก็เลยแบบตั้งสีละพี่น้อง แดดลมลมตกเนาะกินข้าวกินน้ำพอดีอารมณ์ดีจังหน่อย นะครับ กินข้าวกินน้ำพร้อมกัน
มัน
พร้อมหน้าพร้อมตากันพี่น้องนะครับเสือไงก็อาบน้ำกินแล้วนั่นพี่น้องไม่กินแล้วมันพักผ่อนแล้ว จังหน่อย รอบดึกว่ะมันสิใส่ซีนมาจังหน่อย
อืม แม่นบ่
จักแล้ว
เขาก็เขาก็ได้ได้นั่งนี่พี่น้องท่านได้อาบน้ำทุกคน <laughs> แบบเวียก ที่แบบสินบ่เนี่ย
วางไหนล่ะ
จะไปเอาเหรอจะตอมมาสิไปหาไปเอา น้องไปเอา
เอาไปเอาบุญแล้ว ผมไปเอาบุญแล้ว
น้องไป
ยัดกันนักเดียวแล้ว เดี๋ยวเบิ่งคลิปกันเรื่องที่แล้ว ดังกล้องไปพี่น้องนะครับดังกล้องไว้โอ้เจ็ดนาทีแล้วโอเค ได้เติมแล้วนะครับพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆรอบหนูพี่น้องขวหนูขวหนู มันมันดีขนาดนะ คักคักคัก
โอ้ยยำมันมาเนี่ย
นี่กินหลายอย่างนะครับต้มปลาไก่ไข่แดงพี่น้อง อู้หลายอย่างยัง ไปเสียครับเสีย
สุดยอดครับผม มาพี่น้อง
มาแล้วครับป่ะ
สุดยอด
บ่มันจังไดเนาะหยอดน้ำมันหมูเล็กน้อย
ไอ้คุณบัวครับคุณบัว
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาละนี่ครับผม
ไปบอกเพิ่น
เอาคำตานะครับ เจ็บน้องนะครับไม่เคยกิน
เดี๋ยวเพิ่นกับเพชรน้ำดอก
โอเคครับ ครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับกินข้าวกินน้ำ แล้วแล้วก็สิอาบน้ำพี่น้องไปเฮ็ดภารกิจอย่างอื่นต่อพี่น้องรอบดึกก็สิไปหาเบิ่งซื้อเนื้อซื้อไข่หยังมาเพิ่มเติมพี่น้องของกินรับแขกมื้ออื่นเช้า หรือว่าจังใดนะครับ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับผมอิ่มแล้วก็เก็บถ้วยเก็บบวงพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจให้ต้อมน้อยด้วยนะครับพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณ และสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ